ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะพี่นะ วันนี้ครับพี่ผมมีพระติดงานประกวดนะพี่นะวันนี้วันที่4ครับพี่ เสาร์อาทิตย์ที่4มิถุนายนนะครับพี่ในห้าง ท็อปพลาซ่าสิงห์บุรีครับพี่ซึ่งเป็นงานท้องถิ่นนะพี่นะแต่ว่างานท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดสิงห์บุรีนะครับพี่ การันตีด้วยงานห้างนะพี่นะงานขึ้นห้างนะครับ แล้วก็ เขามีจัดมานานกว่า7ปีแล้วนะพี่ นะครับงานได้มาตรฐานพี่ งานนี้7ปีแล้วนะครับพี่งานยิ่งใหญ่มากครับพี่โต๊ะนี่1,500โต๊ะอะพี่โต๊ะแดงแผงจรยุทธ์อะครับ สุดยอดพี่ ไม่แพ้งานใหญ่เลยพี่งานใหญ่1,500 2,000โต๊ะ นี่ครับ นี่ 1,500 โต๊ะครับพี่ นี่ครับพี่งานประกวดพี่นี่ครับ แล้ววันนี้ผมได้นำพระไปประกวดนะครับได้รางวัลมาหลายชิ้นเลยพี่ จะมี2 3 1เนาะ ครับเดี๋ยวผมเปิด ให้ดูพี่ราคาเบาๆครับแบ่งปันครับพี่นะครับยังไงพี่ก็โทรมาได้นะดูองค์แรกก่อนเลยนะพี่นี่ครับ นี่ครับตัว28นะพี่นะงานท็อปสิงห์บุรีนะถ้าพี่ปิดพระองค์ไหนนะครับพี่ประมาณเดือนหน้านะครับถึงจะได้ใบ ประกาศมานะพี่นะได้ใบประกาศมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมก็จะส่งตามไปที่หลังนี่สวยมากเลยครับพี่นี่ครับ นี่พี่ นี่ฮะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่แป๊บนะครับให้ดูครับ นี่ ลงนี่ครับพี่สี่ชายนะพี่นะนี่ครับ สวยมากพี่ตาเป็นเม็ดเลยพี่สวยมากครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่เบ้าประกบเห็นไหม นี่ครับเบ้าประกบเห็นไหมพี่ นี่ครับ พระหล่อโบราณสภาพผิวก็ต้องเป็นแบบนี้นะผิวไม่เรียบตึงนะพี่นะพี่ดูก้นนะครับพี่นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่ หัวเป็นบาทพระพี่ตรงตำราเลยนะพี่นะเนี่ยครับ เห็นไหมพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ติด รางวัลที่2นะพี่นะ ติดที่2งานท็อปสิงห์บุรีนะครับพี่ นะครับองค์นี้ผมเปิดไว้นะพี่นะเปิดไว้ 2,500 บาทนะพี่นี่ครับถึงจะติดรางวัลผมก็เปิดไม่แพงเท่าไหร่นะพี่เนาะ ราคาแบบซื้อขายกันได้ครับพี่ปิดพระวันนี้นะเดี๋ยวก็ประมาณเดือนหน้านะครับพี่ ประมาณเดือนหน้านะครับประมาณ30 วันนับจากวันประกวดพระได้ใบประกาศมาแล้วครับแต่ผมก็จะส่งให้พี่ย้อนหลังนะครับส่วนใบประกาศงานพิษณุโลกนะครับพี่ น่าจะได้ประมาณอาทิตย์นี้แหละพี่จะจัดส่งให้นะพี่นะ นี่ครับ น่าใช้มากเลยพี่เตี่ยนที่2ครับพี่ สวยมาก ผมเอา 2,500 บาทนะพี่นะชอบพี่โทรมานะ ราคายังไงก็คุยกันได้ครับพี่ นี่ครับพี่ ส่วนตรงนี้ครับพี่ติดที่สอง ติดที่สองครับพระพุทธชินราชใบเสมานะพี่นะเนื้อชินเงินพิมพ์ฐานเตี้ยครับ นี่ครับพี่อันนี้ก็เป็นกรุนะพี่นะเป็นกรุ นี่ครับ เป็นพระกุนะพี่นะของเมืองพิษณุโลกนะครับพิมพ์ฐานเตี้ยหลังลายผ้าเนื้อชินเงินเก่าๆดำปึ๊ดเลยพี่แบบนี้แหละครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ติดที่สองงานสิงห์บุรีนะครับพี่ผมเอา 2,500 บาท นะพี่นะ 2,500 บาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับพี่ สายพระกูไม่ควรพลาดนะพี่นะนี่ครับพี่ 2,500 บาทนะครับพี่พิมพ์ฐานเตี้ยนะครับพี่ นี่ครับชอบพี่โทรมานะพี่นะราคาก็ลองมาคุยกันได้เนาะ นี่ครับโอ้โหนี่ติดที่สามพี่ ขอบอกเลยนะส่งไป3องค์ ฟาดเรียบแล้วบอกไว้ก่อน มีไม่คนอื่นความสวยสู้ผมไม่ได้บอกไว้ก่อนพี่ของผมสวยจริงพี่หูเป็นเส้นเส้น สุดยอดนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกพี่หล่อปั๊มหูเป็นเสี้ยนเลยนะพี่นะ หูเป็นเส้นๆเลยพี่ ซูมก็ไม่ค่อยจะเนี่ยครับโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ซูมก็ไม่ค่อยจะชัด นี่ พี่ลองสแคปรูปนะแล้วก็ขยายดูนะนี่หูเป็นเสี้ยนเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับก้นวงเดือนนะพี่นะรอยปาดวงเดือนแบบเนี้ย สวยมากพี่ นี่ครับ ติดที่3นะพี่นะผมเอา 2,500 บาทเหมือนกันนะ 2,500 บาทพี่ตาเป็นเม็ดเต็มไหม นี่ครับพี่ 2,500 บาทนะพี่นะหลวงพ่อกลวยพี่โคตรสวยเลยครับพี่โคตรสวยเลย โคตรสวยเลยพี่ นี่ 2,500 ครับพี่ นี่ผมมาแบ่งปันชุดแรกก่อนพี่มีหลากหลาย หลากหลายครับพี่อันนี้ครับมีด พี่ติดที่สองนะ มีดอะไรนะคือมีด เป็นของหลวงพ่อเดิมครับพี่ มีดเป็นมีดไม้นะพี่นะผมขออนุญาตแกะให้ดูก่อนนะพี่นะ เป็นมีดไม้ครับพี่5 นิ้วครับพี่ ติดที่สองหัวเป็นนี่ด้ามแกะ นี่ครับพี่ติดที่สองครับผมเอา 2,500 บาท พี่ดู มีหลวงพ่อเดิม นี่ดูความเก่า โคตรเก่าเลย นี่ พี่ดูครับ นี่ครับพี่ติดรางวัลนะติดรางวัลที่สองงานท็อปสิงห์บุรีนะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ กรรมการบอกโอ้โหโต๊ะ นี้ของเยอะจริงๆนี่ครับพี่ 2,500 บาทนี่ครับมันติด รางวัลเลยพี่นี่ครับประกวดให้เรียบร้อยครับพี่ นี่ครับ น่าใช้สุดๆพี่ น่าใช้สุดๆนะพี่นะ น่าใช้มาก นี่ครับแล้วก็มีนี่ครับพี่อันนี้เป็นมีดนะครับพี่ มีดหลวงพ่อกวยติดที่หนึ่งนะพี่นี่ครับ ติดที่หนึ่งนะพี่นะ5 นิ้วพี่ นี่นะครับพี่ มีดหลวงพ่อกวยนี่ ดูครับพี่ มีดไม้ด้ามไม้นะครับพี่จานเต็มสูบนี่ครับ5 นิ้ว5 นิ้วพี่นี่ครับ5 นิ้ว นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ติดที่หนึ่งนะพี่นะ ที่หนึ่งครับผมเอา 2,900 บาทนะพี่ ติดที่หนึ่ง 2,900 บาทครับพี่ มีดไม้ด้ามไม้นะ ถ้าราคามันยังไงพี่ก็โทรมาคุยกับผมเนาะ นี่ครับ นี่ผมส่ง งานประกวดให้ลูกพี่ๆเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่ครับพี่ นี่นะครับพี่ ชอบองค์ไหนปิดได้นะครับพี่แล้วราคาโทรมาคุยเนาะ ไม่มีครับมีปากกา ด้ามไม้ฝักไม้นี่ครับ ผมส่งประกวดเหมือนกันนะติดที่หนึ่ง ติดที่หนึ่งครับพี่ ความสวยอ่ะ นี่ครับพี่ ความสวยนี่อย่าบอกใครเลย ถึงว่าได้ที่หนึ่งพี่ดูครับ เป็นมีดปากกานะพี่ด้ามไม้ฝักไม้นะครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ สวยยังไงล่ะพี่ดู โคตรสวยเลยพี่ นี่ครับ นี่โคตรสวยเลยพี่ นี่ครับ ติดรางวัลการันตีเรียบร้อยครับพี่ นี่ครับ งานท้องถิ่นที่ยิ่งใหญ่ อีกหนึ่งงานจังหวัดสิงห์บุรีนะพี่นะ นี่ครับพี่งานขึ้นห้างนะพี่งานขึ้นห้างนะมีมายาวนาน7 ปีแล้วพี่ แล้วเขาก็จะมีเรื่อยๆเพราะงานได้มาตรฐานพี่ นี่ครับกรรมการคับคั่ง นี่ครับพี่ นี่ครับ มีดปากกานะผมเปิดที่หนึ่งนะพี่ผมเปิดไว้2,900แต่ถ้ามันแพงยังไงเนาะพี่ก็โทรมาคุยนะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอโทรมาคุยได้ครับพี่ นี่ครับ นี่ที่หนึ่ง นี่ครับพี่ดูความสวยนะ โอ้โห นั่นเต็มแล้วกล่อง นี่โอ้ยสุดยอด นี่ก็น่าใช้ไหมพี่นะ นี่ พี่ น่าใช้มาก พระอยุธยานะพี่นะเขาเรียกว่ารัตนะทรงเครื่องพี่นี่ครับ นี่ครับ กุนะพี่เป็นพระกุนะพี่รัตนะทรงเครื่องนะพี่นะนี่ครับ จังหวัดที่หนึ่ง โคตรสวยเลยพี่ นี่ โคตรสวยเลยพี่ขนาดให้คอนะพี่นะพี่ไปเลี่ยมนะไปเลี่ยมจับขอบหน่อยเนาะขอบเงินกรอบทองอะไรเงี้ย ขึ้นโอ้โหสง่ามากสวยจริงพี่โคตรสวยเลย นี่ครับพี่ องค์นี้นะองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่เอา 2,500 พอ 2,500 บาทนะพี่เนาะ นี่ครับแบ่งปันให้เลยพี่เอาเนี้ย 2,500 บาท นี่ครับ 2,500 บาทครับพี่ ชอบพี่โทรมานะสายพระกุไม่ควรพลาด ตะกรุดนี่เนี่ยพี่ส่งประกวดเลย ผมความสวยช่างงดงาม นี่แหละพี่ นี่ ตะกรุดหลวงพ่อพิษนะพี่นะวัดขมัง พี่ดู นี่ครับอ้วหมุนได้ หมุนได้คล่องๆเลยไหมพี่ นี่ครับพี่ วันนี้ผมเอามาไลฟ์สดแบ่งปันพี่ๆนะ ถ้าราคาพัดติดงานประกวดแพงไปกว่าทุกครั้งที่ผมไลฟ์เนาะพี่ลองโทรมาคุยนะ ถ้าผมขายได้ผมก็ขายนะพี่เนาะนี่ครับพี่นี่ครับ นี่พี่ ติดรางวัลที่1ครับงานท็อปสิงห์บุรีนะพี่นะ นี่ครับพี่ผมเอา 2,500 บาท 2,500 บาทนะพี่ 2,500 นะพี่นะชอบโทรมานะครับพี่ ชอบโทรมานะ นี่ผมยังเหลืออีกตัวนี่ของ งานกำแพงเพชรเป็นเขี้ยวเสือโห่ครับพี่ นี่ผมก็เอา 2,500 ราคาแบ่งปัน หลวงพ่อปาน 2,500 บาท นี่เห็นไหม นี่ครับพี่ จานเต็มสูบเลยพี่จ๋า นี่ครับ พี่โทรมานะ 0947570556 นะครับพี่ add ไลน์เบอร์นี้เลย นะครับพี่ นี่ครับ 2,500 นะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายของ EP นี้นะ อันนี้งานกำแพงเพชรนะครับพี่ งานกำแพงเพชรนะน่าจะได้ อีกไม่กี่วันนี่แหละพี่ น่าจะได้สัก กลางเดือนหน้านะพี่เนาะน่าจะได้ใบแล้วครับพี่ ใครปิดพระองค์ไหนแบบประกาศมาผมส่งไปตามหลังนะครับพี่ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่ แล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ